สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมตรงนี้เหมือนเดิมกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเนื้อเน้นๆวันละสามคู่เราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่เนี่ยก็จะมาจากลีกรองๆเหมือนเดิมแหละนะครับเดี๋ยวคู่แรกวันนี้ไปที่เวลาสี่ทุ่มตรงมาดูไวท์เฮาส์ ลีกาฟินแลนด์กันนะครับไปดู เค ที พี ครับที่อันดับสิบสองอันดับบ๊วยนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอินเตอร์ตูคูทีมจ่าฝูงนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดหายห่วงครับอินเตอร์ตูคูเอาชนะห้าประตูต่อศูนย์เลยนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ เค ที พี เนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้ เอ ซี อูรูมาสามประตูต่อสองครับส่วนทางอินเตอร์ตูคูชนะสามเสมอสองไม่มีแพ้เลยนะฮะเกมล่าสุดเอาชนะยาโรมาสบายสามประตูต่อหนึ่งครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ เค ที พี วันนี้ตรงกลางมีคอนสแตนตินเอ็ดลุนนะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางรานเกลครับส่วนทางอินเตอร์ตูคูตรงกลางมีบิสมาร์คอัมโปโฟและหน้าเป้าจะเป็นทางคริสเตียนเล็กโบนะฮะตัวเก่งของเขาก็ต้องบอกว่า เค ที พี สมเป็นทีมบ๊วยนะครับผลงานนะครับในบ้านเนี่ยห้าเกมหลังสุดชนะเกมเดียวคุณภาพคงไม่ต้องบอกอะไรมากมายนะฮะในฐานะทีมบ๊วยนะส่วนทางอินเตอร์ตูคูจ่าฝูงครับผลงานต่างกันต่างกับเหวฟ้ากับเหวนะฮะเกมเยือนยังไม่แพ้ใครเลยด้วยซ้ำไปตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเพราะฉะนั้นฟอร์มอย่างนี้จ่าฝูงอย่างนี้ไม่ต้องคิดมากครับวันนี้น่าจะบุกมาทุบเอาชนะ เค ที พี ไม่ยากครับสามประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองเราไปที่อีไลซิเลียนนอร์เวย์กันในเวลาห้าทุ่มตรงนะครับไปดูชาร์ปส์บอกครับทีมอันดับหกวันนี้จะเปิดบ้านเดียวทางโรเซนบอกทีมอันดับห้านะฮะโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับชาร์ปส์บอกดูดีนะฮะไม่มีแพ้เลยชนะสามเสมอสองครับเกมล่าสุดเสมอทางคริสเตียนซุนมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางโรเซนบอกชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะฮัมคัมมาสองประตูต่อศูนย์นะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ ชาร์ลส์บอกตรงกลางมีวิกเตอร์ฮาวเวอร์เซนนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางดานิเอลคาร์ลสบักครับส่วนทางโรเซนบอกตรงกลางโอเล่เชลเนสครับและหน้าเป้าจะเป็นทางดิโนอิสลาโมวิชครับก็ต้องบอกว่าชาร์ลส์บอกภาพรวมดูดีแต่ว่าจุดอ่อนของพวกเขาคือเกมในบ้านนะครับห้าเกมหลังสุดชนะแค่สองเกมแต่ว่าโรเซนบอกดูแย่กว่าครับเพราะว่า เกมเยือนเนี่ยพวกเขาห้าเกมหลังชนะแค่เกมเดียวครับฟอร์มต้องบอกว่าใกล้เคียงกันมากๆแต่ว่า ถ้าจะต้องเลือกผมขอเลือกเจ้าบ้านแล้วกันนะครับน่าจะดีพอจะเบียดเอาชนะโรเซนบอกได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยความเป็นเจ้าบ้านนะครับคู่สุดท้ายเราไปที่ซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กกันเป็นเกมเปิดฤดูกาลนะครับเวลาเที่ยงคืนตรงครับไปดูวีบอกครับวันนี้จะเปิดสนามเจอทางโคเปนเฮเกนครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทาง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนเอาชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับวีบอกในชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาเครื่องนะครับเอาชนะเอาบอก บี เค มา สองศูนย์ ครับส่วนทางโคเปนเฮเกนชนะสามเสมอสองไม่มีแพ้นะฮะเกมล่าสุดก็เอาชนะทีมจากฮัมบูร์กทีมแกร่งเลยนะครับอุ่นเครื่อง หนึ่งศูนย์ ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้วีบอกเกมรุกจะมีทางดอเรียนฮันซ่ากับทางชาลี ฮอเนมันนะครับส่วนทางโคเปนเฮเกนเนี่ยจะมีคู่หน้าน่ากลัวเลยนะครับโมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่ครับอันนี้มีชื่อหน่อยนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นตัวใหม่อย่างทางยูซูฟามูโกโก้ครับก็ต้องบอกว่าวีบอกประเดิมฤดูกาลด้วยการเจอของแกร่งก่อนเลยนะครับบอกเลยว่าวันนี้เจองานหินแน่นอนแล้วพวกเขาเนี่ยเสียกองหน้าตัวเก่งไปด้วยและน่าต้องปรับจูนเกมรุกกันพอสมควรส่วนทางโคเปนเฮเกนเนี่ยมาตรฐานที่โดยรวม แล้วก็คุณภาพผู้เล่นเนี่ยเหนือกว่าเยอะอยู่แล้วนะครับดูจากชื่อก็น่าจะรู้นะฮะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้โคเปนเฮเกนแม้ว่าเกมเปิดฤดูกาลจะดูตื้อๆหน่อยแต่ว่าน่าจะบุกมาบี้เอาชนะได้ในท้ายที่สุดสองประตูต่อศูนย์ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่ไวท์เฮาส์ลีกาฟินแลนด์ครับ เค ที พี ครับจะเปิดบ้านแพ้อินเตอร์ตูคูหนึ่งประตูต่อสามครับคู่ที่สองที่อีไลซิเลนนอร์เวย์นะครับชาร์ลส์บอกครับจะเปิดบ้านเอาชนะโรเซนบอกหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและคู่สุดท้ายครับเกมเปิดฤดูกาลซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กนะครับวีบอกครับจะเปิดบ้านแพ้ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนศูนย์ประตูต่อสองครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ